สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ห่างหายจาก คลิปไป 4-5 วันเรื่องด้วยลุงนันติดงานครับ ที่เมียเสียนะฮะ ก็ไปวุ่นอยู่กับงานศพที่วัด ลุงนันก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงเลย ก็ขอประทานอภัย FC ด้วยครับ วันนี้ก็ กลับมาแล้วก็มีเมนู ที่จะมาให้ FC ได้ดูกันนะครับ วันนี้มีเมนูก็ ปลาทับทิมนะฮะเนี่ยตัวใหญ่ๆปลาทับทิมทาเกลือ ครับเดี๋ยวลุงนันจะย่างปลาทับทิมทาเกลือ ให้บรรดา FC ได้ดูนะครับอ่ะ เดี๋ยวลุงนันจะทาเกลือก่อนนะครับ นะครับก็นำเกลือมาเลยครับทาเข้าไปเลย ทับทิมทาเกลือนะครับ ทับทิมตัวใหญ่ๆ ทับทิมทาโรยเกลือนะครับโรยเกลือทาเกลือก็คือกันเนาะ ดูกัน บางทีลุงนันก็พูดไม่ สุภาพต้องขอประทานอภัย FC ด้วยนะครับ ต้องขอประทานอภัย FC ด้วย ทาเดี๋ยวจะนำเอาไปย่างเลยเนาะ มาดูกันนะครับ เอานำมาย่างเลยนะครับนี่ฮะตัวใหญ่ๆ ทับทิมโรยเกลือนะครับทาเกลือโรยเกลือนะครับ นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิป ลุงนั้นก็จะให้ดูนะครับ คลิปที่ลุงนั้นถ่ายทำที่ในงาน งานที่ เมียได้เสียลุงนั้นจะเอาคลิปแบบว่า สร้างสรรค์นะครับ เอามาให้ชมในท้ายคลิป นะครับ แบบไปเป็นคลิปสร้างสรรค์นะครับไม่มีการโศกเศร้าอะไร ลุงนันจะเอามาให้ดูในท้ายคลิปนิดหน่อยนะครับตอนนี้ก็ย่าง ปลาทับทิมไปก่อนนะครับ ย่างเสร็จก็ลุงนันก็จะทานให้ดูพอทานเสร็จลุงนันก็จะเปิดคลิป ในงานให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นคลิปสร้างสรรค์ นะครับไม่มีการโศกเศร้า นะครับ นะครับตอนนี้ก็ก่อนที่ปลาจะสุกเราก็มาตำ พริกน้ำจิ้มเลยเนาะ ตำน้ำจิ้มพริกก่อน ไม่มีอะไรมากน้ำจิ้มก็มีพริกแจ่วกระเทียม สามเกลือ น้ำปลา ชูรสรสดี มะนาว น้ำกระเทียมดองนิดหน่อย ใส่เข้าไปน้ำจิ้มนะครับ เสร็จแล้วครับน้ำจิ้ม งานก็จะปรุงเลย ตักใส่เลย น้ำจิ้ม ทำกับแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ ธรรมดาธรรมดา เสร็จ ผงนัวหน่อย ใส่ไป ใส่ผงนัว น้ำเทียมดอง น้ำปลา ตบตูดด้วยมะนาว ทำกันแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ธรรมดาธรรมดา ลองชิมหน่อยครับ เยี่ยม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 จริงๆ ที่เรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้ลุงนันก็จะได้เอา
ตรงไหน เออแล้วทำไมตอนนั้นจำไม่ได้
มาใส่ชามเลยนะคร
เอัอจำไม่ได้โอ้โหมอมจังวะ
บ
เออเนี่ยของเอง32เนี่ย
ใส่จานเลยปลาตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวก็จะมาทานกันได้เลยนะครับ นี่ ปุ๊บตัวใหญ่ๆ น่ากินน่ากินปลาทับทิมโรยเกลือ เดี๋ยวมาชมกันได้มาทานกันได้เลยนะครับ สวัสดีมาทานกันได้เลยนะครับ FC ปลานิลทาเกลือตัวใหญ่ปลาทับทิมทาเกลือครับตัวใหญ่ๆพร้อมกับน้ำจิ้มนี่ มาทานกันได้เลยอ่ะ ขั้นแรกก็ ทานก่อนใช้มือเลยเนาะ เนื้อนุ่มๆตัวใหญ่ๆเนื้อนุ่มๆครับปลาทับทิมเนี่ยจิ้มน้ำจิ้มสูตรเด็ด ของแปลมแอ้ง เนื้อนุ่มๆอร่อย ยอด อร่อยจริงๆ อร่อยสุดๆเนื้อหวานเจี๊ยบเนื้อหวานเจี๊ยบน้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยสุดๆคั่ว อร่อย สุดๆอร่อยสุดๆ เนื้อหวานเจี๊ยบหวานอร่อย หาติไม่ได้ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ นั้นก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบยังไง นะประทานอภัยด้วยครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะกันเยอะๆ จะได้มีกำลังใจทำคลิปออกสู่สายตาบรรดา FC นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณครับบ๊ายบายอย่าลืมนะครับท้ายคลิปตรงนั้นที่บอกเกริ่นไว้ หน้าคลิปว่าจะมีอะไรให้ชมนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยว ชมกันต่อไปอีกหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ